สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม มาเจอกันในเบรกสุดท้ายนะครับของบทที่ สี่ นะ จริงๆก็มีเซอร์ไพรส์อยู่นิดหน่อยในส่วนของคำสั่งบางคำสั่งนะครับในบทที่ สี่ ที่ไม่มีแต่ก็ อืมตั้งแต่ใช้มาก็ยังไม่เคย ตั้งแต่ใช้มา ยังไม่เคยเอาคำสั่งนี้ไปใช้ประโยชน์นะ ดังนั้นมันหายไปก็ก็ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับนะครับเป็น FC ของช่อง CAD Exclusive เก่านะครับ หรือตอนนี้เป็น Chanel Learning Online อยู่ก็คงจะทราบดีในบทที่ สี่ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่า Bend Curve ไงนะแต่ตอนนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะมาดูกันในส่วนของเบรกสุดท้ายของบทที่ สี่ มีอะไรกันบ้างคำสั่งแรกคือ join นะครับผมคำสั่งที่ สอง คือ chamfer คำสั่งที่ สาม นะครับคือ fillet F เนี่ยคำสั่งที่ สี่ คือ align นะฮะ change space ตัวนี้อยากสอนมากนะครับแล้วก็ explode นะขอดู align ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปไปไล่ขอดู align ก่อน คือเงื่อนไขของ align เนี่ยนะครับปกติเนี่ยคำสั่งเนี้ยจริง ๆแล้วในในใน AutoCAD เองเนี่ยในอ่าใน AutoCAD สิคำสั่ง align มันไม่ได้อยู่ในส่วนของอ่ารายละเอียดของ สอง ดี นะ มันไปอยู่ฝั่งของ สาม ดี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูที่ตัวแรกก่อนเลย join นะครับโอเคไปดูจอยก่อนการเชื่อมเส้นก็สมมติว่ามีเส้น สอง เส้นเนาะอ่าอาจจะเป็นเส้นในลักษณะแบบปิดแบบเนี้ยเนี่ยครับแล้วมีการ export ชิ้นงานใช่ไหม x enter ใช่ไหมฮะกดระเบิดไป แล้วก็คลิกไปที่คำสั่งนะคลิกไปที่เส้นมันจะแยกออกเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะแยกออกเป็นลักษณะนี้ จากนั้นเราก็สามารถที่คลิกที่เส้นที่เส้นเนี่ยนะฮะทั้งหมดเราก็พิมพ์ J J enter เนี่ยมันก็จะจอยเชื่อมกลับเข้าไปในลักษณะนี้ ทีนี้ลักษณะของการพิมพ์ J enter นะครับมันยังสามารถเชื่อมทีละเส้นได้นะ เช่น J enter เนี่ยนะฮะ แล้วก็คลิกไปที่เส้น หนึ่ง สอง คลิกขวานะครับ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ ลักษณะการเชื่อมเส้นแบบนี้โดยเงื่อนไขนะ ถ้าเราไปที่ modify แล้วก็กด property นะครับ หรือหน้าต่าง property ตรงนี้นะครับ ปกติถ้าเป็นเส้นแบบปิดมันจะโชว์พื้นที่หรือว่า area นะครับ แล้วก็ความยาวรอบรูปนะ อันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขที่บางครั้งการใช้งานคำสั่ง join เนี่ยมันเลยมีประโยชน์นะครับตรงนี้นะฮะ อย่างเช่นการทำพิกัดแบ่งแปลงพวกอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้การเชื่อมเส้นเสร็จก็จะได้เป็นรูปของรูปแบบของเส้น polyline แบบนี้ครับนะ ดังนั้นก็ J enter นะครับ การเชื่อมเส้นทั่วๆไปนะครับ ผมไปที่คำสั่ง chamfer การลบเหลี่ยม มันจะมีค่า d ค่า d นะ d distance เนี่ยมันจะมีค่า d อยู่ ดังนั้นป้อนค่าเข้าไปนะครับ เช่นพิมพ์ C H A enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ ฟังก์ชันมันก็จะเหมือนกับในส่วนของ CAD Classic เนี่ยครับเราก็ต้องไปป้อนก่อนโดยกดที่ distance หรือว่า ดี หนึ่ง ใส่ค่าสิบ enter นะครับ สิบ enter ก็คือ ดี สอง จากนั้นนะครับให้เรากด multiple ครับ เพื่อจะทำหลายครั้งแล้วก็คลิกไปแบบนี้ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคลิกขวาแล้วก็ escape ออกไป ถ้ามันยังเป็นเส้นประอยู่ให้คลิกตรงนี้ แล้วค่อยกด escape มันก็จะคืนค่ากลับมาในลักษณะนี้นะฮะ อันนี้คือเงื่อนไขของการทำ chamfer ปกตินะครับทำไมใช้คำว่าปกติคือเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งคือมันเป็นการตั้งค่า option ภายใน เช่นไม่ให้มัน trim ไง อย่างกรณีการเอามาออกแบบการเขียนงานระบบนะหรือเงื่อนไขในลักษณะนี้อ่ะโอเค ผมอยากจะเปลี่ยน layer เป็น layer profile นะครับแล้วก็ใช้งานคำสั่ง line เขียนเส้นธรรมดาผมเปิด Ortho Mode ไว้นะ ลองดูนิดนึงกับตรงนี้นะครับน้องๆนี่นะครับผมโอเค ผมต้องการจะตัดแบบนี้ฮะอ่ะไปที่ลองใช้ chamfer จากตรงนี้นะครับเราก็กด distance distance อยู่ใส่อยู่นี่ใส่ ยี่สิบ enter ยี่สิบ enter นะครับ จากนั้นก็ไปที่ตรงหัวข้อ trim ครับ ตั้งเป็น no trim นะครับ โดยพิมพ์ n enter ไปสังเกตว่าคำว่า no trim เนี่ยก็ขึ้นเป็น n อยู่ตรงนี้ เมื่อเราตัดตรงนี้ครับ มันก็จะสร้างเป็นแถบแบบนี้ขึ้นมา ถ้าคุณไม่ได้ทำเป็น no trim มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะทดสอบนิดหน่อย space bar นะครับ เราก็ตั้งไปเป็น trim ธรรมดานะครับ เราเลือกเป็น trim นะครับ คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้ เนี่ยฮะ เส้นมันจะหายลักษณะนี้ Autodesk ก็เป็นเหมือนกันนะ นะครับต้องฝั่งของ Autodesk ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเงื่อนไขของการทำ chamfer นะครับ โดยปกติ distance ดี หนึ่ง คุณใส่ สิบ ดี สอง ใส่ ยี่สิบ ก็ได้ก็ไม่ว่ากัน แต่ว่า trim เนี่ยจะเป็นค่ามาตรฐานเขา ทีนี้เหมือนกันทุกครั้งเวลาคุณตั้งเป็น no trim ผมก็จะแนะนำคุณให้ตั้งกลับหลังจากจบคำสั่งนั้น อันนี้จำไว้นะฮะสำคัญมาก ตั้งกลับมันเป็นค่า default คำสั่งพวกนี้มันจะจำค่าบางทีเราลืมเองนะฮะประมาณนั้นครับผมไปที่ fillet ครับ fillet ก็คือการทำ R นั่นเองนะ fillet กดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือพิมพ์ F enter ก็ได้ เลือก radius ป้อนค่า สิบ enter ไปนะครับ เลือก multiple เพื่อทำซ้ำหลายครั้ง กดตรงนี้ กดตรงนี้ก็จะได้นะครับชิ้นงานกดตรงนี้ กดตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันติดค่าตรงนี้อยู่ ถ้าติดค่าตรงนี้แสดงว่า trim เนี่ยเป็น no นะครับ ผม Ctrl Z กลับโอเคนะ ไปที่ fillet ใหม่ กด fillet นะครับ คลิกที่ R ใส่ค่า สิบ enter แล้วก็ไปที่ trim ครับ นี่นะครับผม แล้วก็เลือก multiple ฮะ นี่ครับ แบบนี้ครับ ทีนี้การต่อเส้นคล้ายๆกับ AutoCAD ไหมคล้ายกัน แต่step การคลิก อาจจะ sensitive นิดหน่อย เช่นถ้าผมต้องการจะตัด สอง เส้นเนี่ยนะครับ ผมต้องการจะตัด สอง เส้นเนี่ย โดยเงื่อนไข โดยเงื่อนไขถ้าเรากดปุ่ม shift ไว้นะครับ กดปุ่ม shift นะ เราคลิกเส้น อ่า เราคลิกเส้นที่ หนึ่ง ก่อน หนึ่ง แล้วค่อยกดปุ่ม shift นะครับ แล้วคลิกที่เส้นที่ สอง โปรแกรมจะตัดแบบนี้ฮะ แล้วถ้าคุณคลิกตรงนี้ หรือคลิกตรงนี้ นะครับ เงื่อนไขตามหลักเองเนี่ยนะครับ โปรแกรมก็จะทำตามหลักมันจะทำเป็น R ให้ เนี่ยมันจะทำเป็น R ให้แบบนี้ แต่ถ้ามันไม่ทำเป็น R ให้คุณกด R ก่อน นะครับ แล้วก็ป้อนค่า ยี่สิบ enter ครับ มันก็จะทำ R ขึ้นมา เหมือนกันถ้าไม่ต้องการให้ตัด ก็ตั้งเป็น no trim ฝั่งด้านนี้ถ้าคนกดกดปุ่ม shift นะคุณคลิกเส้นที่หนึ่ง กดปุ่ม shift แล้วคลิกเส้นที่สอง เส้นมันจะต่อกัน แต่ถ้า กดตรงนี้นะครับ แล้ว shift ลักษณะการทำแบบนี้โดยเงื่อนไขมันเหมือนกับต่อเส้นเข้ามา มันต่อเส้นเข้ามา แต่ตามหลักแล้วเราอยากให้มันต่อแบบเป็นเส้นตรงใช่ไหมสมมุตินะครับผม undo กลับมาแบบนี้ คือการต่อเป็นเส้นตรงเนี่ยเนี่ยนะฮะกับตรงนี้ อันเนี้ยมันเหมือนกับการทำ trim ธรรมดาเลยอ่าการทำ fillet ธรรมดา โดยไม่ได้รับเงื่อนไขของ shift ครับ ตัวตรงนี้ไป นะครับ กดปุ่ม shift คลิกครับ คลิก นะฮะ เดี๋ยวนะ ให้ดูนิดนึง shift นะครับ แล้วกดปุ่ม shift จริงๆมันต้องต่อนะครับ มันต้องต่อ อาจจะ step การคลิกไม่ได้นะฮะ อาจจะ step การคลิกไม่ได้ เดี๋ยวขอขอขอลองอีกนิดนึง นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ select นี่ นะครับ แล้วก็เลือกเส้นนี้ เอา space bar คลิกที่เส้นนี้ อ๋อเอาใหม่ครับ ไปที่ fillet ก่อนนี่นะครับ กดปุ่ม shift คลิกที่เส้นนี้หนึ่งกดปุ่ม shift ค้างไว้ คลิกที่เส้นนี้ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าไม่ต่อ space bar นี่ฮะ มันเหมือนกับ error ค่ามัน error นะครับอ่าผมลบเส้นตรงนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวไปตั้งค่าใหม่ครับ ไปที่ fillet ดูนะครับ fitting นี่ตรงนี้ อันนี้เงื่อนไขที่มันมีนะครับ มันก็จะมีการตัดการทำ R อะไรต่างๆ อยู่ในนี้ มีการกำหนด radius ให้นะครับ อ่าผมปิดออกไป ไปที่ตั้งค่านะครับ trim ตั้งเป็น trim ครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็ตั้งเป็น trim นะครับ แล้วก็ ตรงอ่า อ่า radius เนี่ย อันนี้เราใส่ค่า สิบ เป็นค่าเดิมของมันอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือผม พยายามจะคืนค่าให้เห็น ถ้าคลิกที่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วคลิกที่เส้นนี้ มันจะทำ R ตรงนี้เลย ใช่ไหมครับ มันจะทำ R ตรงนี้เลย ทีนี้ถ้าคน undo กลับ คุณไปที่ trim ใหม่ นะครับ ดูตรงหัวข้อ trim ตรงนี้นิดนึง ณ ตอนนี้มันตั้งเป็น no trim ใช่ไหมฮะ ให้คุณคลิกเป็น trim ครับ นี่นะฮะ ให้คุณคลิกเป็น trim ถ้าสมมติว่าคลิกเรากดที่นี่นะฮะ shift นะครับ นี่ นี่นะครับ มันจะตัดแบบนี้เนี่ย จริง ๆ มันต้องตัดแบบนี้ และมันก็ควรจะต้องตัดแบบตรงด้วย เช่นนี้นะครับคือคลิกที่เส้นนี้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดปุ่ม shift แล้วก็คลิกตรงนี้นี่ฮะ มันจะต้องตัดแบบนี้ ผมถึงบอกว่ามัน sensitive นิดหน่อย ดังนั้น น้องๆจะต้องระวังนิดนึงถ้าอยากจะต่อในลักษณะที่ต่อเส้นแบบนี้นะครับ มีแค่มีน่าจะมีแค่ตัวนี้แหละฮะ ตัว fillet นี่แหละที่เป็นเป็นตัวที่อาจจะงงๆในเรื่องของการกดปุ่ม shift ค้างนะยาวนิดหน่อยหัวข้อนี้แต่อยากให้เข้าใจนะครับ ถ้าจำเป็นจะต้องใช้ลักษณะการตัดแบบนี้หรือการต่อแบบนี้ให้แน่ใจก่อนนะครับ ให้แน่ใจก่อนว่า trim นะเป็นเย็ดหรือเปล่านะครับ โอเค ไปดู align align ก็เมื่อกี้ผมให้ดูนิดนึง คือปกติเนี่ย modify เนี่ยนะครับฟังก์ชัน align ของ AutoCAD ฝั่ง Autodesk มันอยู่ไปอยู่ที่ฝั่ง สาม ดี นะครับ ฝั่ง สาม ดี แต่ตรงนี้เองนะครับ มันจะมีหัวข้อ align อยู่ตรงนี้นี่ฮะ A L เนี่ย คลิกที่ชิ้นงาน คลิกขวา แตะที่เส้นนี้ครับนะครับ แตะที่เส้นนี้ครับ เข้าไปแตะที่จุดนี้เลยหนึ่งคลิกตรงนี้นะครับ เข้าไปแตะที่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ คลิกขวานะครับ แล้วกดปุ่ม yes ครับ มันก็จะเข้ามา มันจะไม่ขึ้นที่เมาส์นะ ให้มากดเองที่ตรงนี้นะฮะ ให้มากดเอง คืออันนี้ก็ลองดูด้วยกันนะครับผม แต่จริงๆไม่น่ามีปัญหาหรอก เพราะว่าเข้าใจอยู่ หลายคนเข้าใจคือเรากด yes เนี่ยนะครับ เรากด yes เนี่ยก็คือให้มันสวิงมาเลย มันมีตอนนี้มันมีแค่ สอง แกนคือคือ x กับ y นั่นเองนะครับ อันนี้คือ align นะอ่ะมาดู change space ครับ ตัวที่อยากจะสอนมาก change space ไปดูกันก่อน detail มันเป็นแบบนี้นะครับ detail ของ change space มันเป็นแบบนี้ คือตัว change space เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม ใครที่มีแบบฝึกหัดอยู่นะ ใครที่มีแบบฝึกหัดอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูเงื่อนไขตรงนี้นิดหน่อย อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเปิดแบบฝึกหัด ผมเอาตัวนี้ออก เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาให้ดูใหม่นะครับ ของ change space นี่เป็นแบบนี้ เงื่อนไขมันเป็นแบบนี้ อันนี้คือสร้าง title block ใส่เข้าไปที่ template นะครับ ไม่ใช่ template สีกระดาษ เออเนี่ยฮะ อันนี้คือ change space คือเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อันนี้คีย์ลัดไม่มี เอาออกไปเลยนะครับ คีย์ลัดไม่มีนะฮะคำสั่ง change space นะครับ ไปที่ modify นะฮะ อยู่ตรงนี้ฮะ เป็นคำสั่งเลย กดไปที่ change space เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นคำสั่ง โอเค มาดูกันก่อน ทดลองนะครับ ไปที่ เอ สาม เนี่ยไปที่ เอ สาม เราคลิกเข้าไป นะครับชิ้นงานจะเป็นแบบนี้ นะครับ ผมเลือกชิ้นงานตัวนี้ก่อน นี่นะฮะ แล้วเลื่อนเมาส์ไปที่ตัวเขาแล้วมาที่ตรงปุ่มนี้ แล้วเลือก select ผมต้องการเลือก select แบบ hide เก็บตัวนี้ก่อน จากนั้นตัวนี้เป็นกรุ๊ปอยู่แล้วนะครับ ผมซูม Extend ขึ้นมา อ่าเนี่ยนะครับ ซูม Extend ขึ้นมา นะครับผม โอเค แต่ไปคลิกเข้าไป ไปที่ modify change space ครับ แล้วคลิกที่ title block ครับ คลิกขวา ชิ้นงานจะขึ้นมาที่กระดาษ ไปที่หน้าโมเดลเลย เห็นไหมฮะ กระดาษในนี้จะไม่มีนะ จากนั้นไปที่ชิ้นงานครับที่เป็น เอ สาม ที่เรากำหนดไว้นะครับ ดับเบิลคลิกข้างนอก แล้วก็ลบกรอบ viewport ทิ้งไป นี่นะฮะ โอเคนะ สร้าง viewport ขึ้นมาใหม่จากตรงนี้ เพราะตรงนี้มันมีกระดาษแล้ว มันมีกระดาษอยู่ในหน้านี้แล้วเนี่ยนะฮะ เนี่ยพวกนี้ นะครับ คุณสามารถแก้ไขได้เลยจากตรงนี้นะครับ อ่า ไปที่ view ด้านบนครับ แล้วเลือก viewport ครับ กดเลย แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ครับ ลากลงมาเป็นเส้นทะแยงมุมนี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นตัวนี้นะครับ ไม่เหมือนใน AutoCAD ซะทั้งหมดเนาะ มันเป็นลักษณะฟังก์ชันเดิม ย้อนไปในถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก สองพันสอง ก็คือคลิกที่เส้นนี้ฮะ ปัง แล้วจะโชว์ที่ property ตรงนี้ครับ โชว์ที่ property ตรงนี้ฮะ แล้วคุณมากดเลือก scale มันจะมี scale ให้เลือก เช่นตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า นะครับ ผมเลือกไปหนึ่งต่อร้อย นี่นะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ คล้ายๆกันที่อยู่ตรงนี้ฮะ อันเดียวกัน เป็นห้าสิบนี่นะครับ เจ็ดสิบห้า นี่นะฮะ แล้วก็กด Escape ออกไป ชิ้นงานตัวนี้ก็จะ on scale ที่เท่านั้นเลย นะครับผม อันนี้คือ Change Space นะ หัวข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ผมลองฝึกกันดู ใครที่กำลังจะพอร์ตงานน่าจะได้ประโยชน์แหละ ในส่วนของหัวข้อนี้ไปดูหัวข้อสุดท้ายนะครับ ยี่สิบเอ็ด Explode อันนี้อยากจะสอนตัวอื่นเสริมก็ไปดู Explode คือตรงนี้ฮะ ผมให้ดูแบบนี้นิดนึง ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ชิ้นงานตัวนี้นะฮะ คลิกเข้าไปที่ชิ้นงานตัวนี้ฮะ อันนี้เป็นการรวมชิ้นงานอีกแบบหนึ่ง นะครับ เป็นการรวมชิ้นงานอีกแบบ ถ้าผมกด ungroup นะ มันก็จะแยกชิ้นงานออกแบบนี้ฮะ ปกติกรุ๊ปของ AutoCAD เนี่ยไม่ซับซ้อนกดกรุ๊ปมันกรุ๊ปได้เลย แต่เนื่องจากว่าฝั่ง BricsCAD เนี่ยมันมีศัพท์เมื่อกี้ผมพูดถึง entity นะ entity เนี่ยเข้ามา มันก็เลยมี แยกออกมานิดนึงเกี่ยวกับการเลือกคุณสมบัติของมัน นะครับ เดี๋ยวลองดูแบบนี้ก่อนนะครับ ในอนาคตผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดปัญหาไหม แต่ว่าเท่าที่เจอเนี่ยเจออยู่ครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง ปกติถ้าเราใช้งานคำสั่งกรุ๊ปกดตรงนี้เลยครับ เนี่ยฮะกรุ๊ปนะครับ แล้วก็มันจะมีให้ตั้งชื่อเป็นแบบเนี้ยคุณจะตั้งไม่ตั้งถ้าไม่ตั้งก็กดไม่ตั้งชื่อ แล้วก็กด select object หรือ select entity เนี่ยฮะ คลุมชิ้นงานตัวนี้ครับ คลิกขวา add to นะ group คลิกขวากดโอเค ตัวนี้จะเป็นกรุ๊ปแบบนี้ฮะ นะ เป็นกรุ๊ปแบบนี้ฮะ ดังนั้นถ้าคุณกดกด ungroup นั่นก็หมายถึงว่ามันก็จะคืนค่านะครับ อ่ะ สมมุติมาลองอีกรอบหนึ่งคราวนี้ที่เจอปัญหาเนี่ย ที่เราเจอปัญหานะครับ ก็คือมันมีชิ้นงานแบบนี้อยู่ อ่ะสองชิ้นนะ เป็นคุณลักษณะคล้ายๆกันก๊อปออกมานะฮะก๊อปมาแบบนี้ จากนั้นไปที่คำสั่งกรุ๊ปครับ หลักการเดิมครับ select object นะครับ add to กดโอเคไป คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ สมมุตินะฮะ ผม copy นะนะครับ อ่ะ ว่าง ว่าง ปัญหาที่เราเจอนะครับ ในตอนในห้องเรียนเนี่ย คือมันมีการกรุ๊ปเอาชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่อยู่ในบริเวณนี้มาอยู่ในกรุ๊ปของมันด้วยทั้งๆที่เราไม่ได้กำหนดอะไรให้กับมัน เคยเจอครับเคยเจอ อันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังให้เห็นนะ เป็นการเคลียร์ก่อนว่าเราผมอยากจะสอนน้องๆจริงๆดังนั้นถ้าเจอ <coughs> อะไรลักษณะนี้เอามาแชร์กันหน่อยนะ เอามาแชร์กันหน่อยว่าคุณเจอปัญหาอะไรบ้าง ตั้งแต่หลักสูตร AutoCAD แล้วนะครับ ไม่ผมไม่เคยกลัวปัญหาของการการใช้ซอฟต์แวร์พวกนี้ เพราะถ้ามีน้องๆหลายคนที่เข้าใจกันนะครับ เอามาแชร์กันเนี่ย มันก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ซึ่งถ้าเจอปัญหาเอามาถามแล้วก็ค้นนะฮะค้นเจอแล้วก็มาแชร์กัน ก็แค่นั้นเองครับ ไม่มีใครรู้ไปซะทุกทุกอย่างฮะ ดังนั้น BricsCAD นะครับเขาอาจจะมี support ที่เป็นภาษาอังกฤษก็จริง แต่ user ที่เป็นคนไทยมันก็ต้องมีแหละนะครับ ถ้าเจอปัญหาก็เอามาถามกันนะครับผมประมาณนี้ โอเค อันนี้คือ Group นะครับ Explode เราเข้าใจดี พิมพ์ X กด Enter ไปนะครับ แล้วก็คลิกที่ชิ้นงานแบบนี้ คลิกขวามันก็ระเบิดนะครับ เป็นลักษณะนี้ ทีนี้มาดูตรงบล็อกนิดนึงฮะ มาดูตรงบล็อกนิดนึงครับ B Enter เนี่ยนะฮะ คืออยากจะอธิบายแบบนี้ ปกติเราทำบล็อกเสร็จมันก็จะต้องมีช่องตรงหัวข้อ insert ตรงนี้ แล้วก็เอางานออกมาได้ แต่ทีนี้มันจะต้องมีการติ๊กค่านะ อันนี้น้องๆมาดูกันก่อน อ่ะโอเค ผมคุมชิ้นงานแบบนี้นะครับ นี่ แล้วพิมพ์ B B boy เนี่ยนะครับ กด enter ไป ผมตั้งชื่อนะครับ ผมใช้คำว่า T B ศูนย์หนึ่งหนึ่งอ่าจำไว้นะครับ T B ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ จากนั้นผมกด pick point ฮะ ติ๊กตัวนี้ครับ กดโอเคครับ ชิ้นงานตัวนี้จะกลายเป็นบล็อกใช่ไหมครับ ถ้าผมจะ insert ล่ะ ผมกดเข้าไปที่ insert block จากตรงนี้นะครับ ดูนิดนึงตอนแรกเป็นหน้า home ใช่ไหมค่อยกด insert แล้วกด insert block จากตรงนี้ แล้วจากนั้นคุณค่อย list รายการออกมา ไม่มีไม่มีรูปแบบให้เห็นนะครับ ไปที่ ที บี ตัวนี้ พอ ที บี ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้คุณติ๊กตรงนี้นะครับ นี่ฮะ specify on screen คือเลือกเอง ไม่กำหนดสเกล Rotate ก็ไม่กำหนด กดโอเคไป มันก็จะได้ชิ้นงานขึ้นมาแล้วค่อยวางครับ เนี่ยฮะ เป็นแบบนี้ฮะ อ่ารายละเอียดมันจะเป็นแบบนี้ คือบล็อกเนี่ย ถ้าเรา double click เข้าไปนะครับ มันก็จะไปย้ำให้เห็นว่าบล็อกเนี่ยเป็นแบบนี้ ถ้าคุณกดโอเคเข้าไป คุณจะถูกส่งเข้ามาเหมือนใน AutoCAD นะครับ คุณก็จะเข้ามาแก้ไขตรงนี้ได้อ่ะสมมติผมไปที่หน้า Home นะ ผมบอกว่าตรงนี้สีผมเปลี่ยนเป็นสีเขียว กด Escape ออกไปนะครับนะกด Escape ออกไป อันนี้คือพอออกมาจากตัวบล็อกเนี่ย มันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะฮะ ตัวบล็อกเนี่ย มันก็จะถูกแก้ไขนะฮะ มันจะถูกแก้ไขจากหัวข้อนี้ คือเมื่อมีการอ่าเมื่อมีการแก้ไขเสร็จนะครับ ดูตรงนี้นิดนึง ตรงหัวข้ออ่าหัวข้อน่าจะเป็นตรงนี้ฮะ save ครับนะฮะ กดโอเคครับ กด yes ครับ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ฮะ เอ่อไม่ใช่ตรงนี้ฮะ มันต้องมาที่ block editor ตัวเดิมตัวที่เข้ามาจากช่องหน้าต่างแรก แล้วก็ save ทับเข้าไป แล้วตัวนี้ก็จะไปเปลี่ยนบล็อกเหมือนกับเหมือนกับใน AutoCAD นั่นแหละนะครับ ดังนั้นรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่ะบล็อกอยู่นี่ อีกหนึ่งตัวเออ นะครับ อ่ะผมลืมให้ดูเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมให้ดูทำไมมันถึงมาโชว์ที่ตรงนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราทำบล็อกแล้วเนี่ย มันสามารถสั่งไปที่เอ่อ coordinate ได้ไหม ในส่วน ศูนย์ ศูนย์น่ะ น่าจะเป็นในลักษณะนี้นะฮะ ไปที่ insert เนี่ยนะครับ กดที่ตรงเนี้ยนะครับ รู้สึกจะมีเป็นติ๊กตัวนี้ออกแล้วล็อกที่ศูนย์ฮะนี่ฮะ ไม่มีตรงนี้นะฮะ ล็อกที่ศูนย์นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ นี่ฮะ จุดที่เลือก base point ก็คือตรงนี้ฮะ แล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ศูนย์ครับ ในกรณีที่ต้องการ reference แบบโดยอ้างอิง ใช้แบบนี้ได้ น่าจะน่าจะพอได้เนาะ น่าจะพอได้นะครับ คือสร้างเป็นบล็อกแล้วก็เวลาเอาเขาออกมาก็เป็นค่า ศูนย์ ศูนย์ นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ในส่วนของบทที่ สี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ใครที่สนใจเรียนในส่วนของคอร์สเรียน BricsCAD นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เอ ตัวเล็กศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสองห้าห้าหนึ่งนะครับผมหรือสอบถามที่ ศูนย์เก้าแปดห้าศูนย์เก้าแปดแปดหกหนึ่ง ได้นะครับ เช่นเดียวนะครับ เราขอบคุณในส่วนของบริษัทนะครับ Digitech One จำกัดนะครับที่เป็นคนที่เราได้ใช้ในส่วนของ BricsCAD กัน ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสอบถาม ราคา license เช่าใช้รายปี สาม ปีหรือซื้อขาด ก็ฝากคำถามมาได้นะฮะ หรือติดต่อสอบถามมาได้เช่นเดียวกันนะครับผม ช่องทางที่น้องๆจะสามารถเข้าไปแบ่งปันเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ BricsCAD ก็เพจ BricsCAD Thailand นะครับ ผมก็เอารายละเอียดลงมาให้อยู่ในนี้นะครับ เข้าไปดูได้นะ ส่วนใน Chanel Learning Online มี Playlist เป็นตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของ BricsCAD สอง ดี น้องๆเข้ามาที่ Channel นะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อ Playlist ที่สร้าง คือกดตรง Playlist ตรงเนี้ย ก่อน แล้วก็จะเจอ playlist ที่สร้างตรงนี้นะครับผมแล้วก็เข้าไปเรียนได้เลยนะครับ ส่วนติดปัญหาอะไรหรืออยากจะแลกเปลี่ยนอะไรก็ไปที่เพจได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันในบทที่ ห้า สวัสดีครับ